โอ้เจม
เบกว่าบี
เบอยู่ข้างล่างนะเมย์ได้วิดีโอให้น้องอยู่ นี่ต่อถ้าไปชาร์จเบตก่อนนุกไปต่างดู นี่มาลังเดเมมา นุ่งนุ่งเลยนุ่งนุ่งนุ่งเบเบมาดูมาดูนุ่งเร็ว ปิดปิดเดี๋ยวปิดปิด ปิดปิด
แม่แม่แม่น้ำยีได้เร็ว
อะไรนะมีอะไรเลยนะ
น้ำแม่น้ำที่นุ่ม
โอ้น้ำที่นุ่ม น้ำนุ่ม เดี๋ยวนี้นี่ดูน้องอุ้ยอุ้ยนุ่ม
ไปจะนั่งไปจะนั่ง
โอเคครับ แล้วเบนไปกวนน้อง แล้วเบนไปยกโลลาดิ
เอาเบลเบล
นี่ยังมานี่ตามมาเร็วแม่เปิดให้มันไม่มีสัญญาณอยู่ตรงนั้น
อืม
ปิดปิดเดี๋ยว นี่แม่กดไม่ได้
ใช่ อืม
นี่ของเบนมาอยู่กับนู่นมาเล่น้องเร็ว นี่มาดูตรงนี้เร็วการ์ตูน
ไม่อะ ไป
<laughs> นู่นน้องตักตักดินเนี่ย โอ้ องบีจัง องบีสุดที่รัก ที่ไม่ไม่เกาให้มาดู ปูพ่นอยู่ไหม โอ้ยน้องตักดิน โอ้เบไปหยิบผ้ามาทีละดิน้องหมกเลยไปเร็ว คุณกิ่ง โอ้ยโอ้ยน้องตักดินน้องตักดิน อลินพลัดตาเดียว <coughs> โอ้โห
นะไม่ไม่อยากไปอันนี้
น้องจะลงเหรอ ปิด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 ก่อน เดี๋ยวฉันมุงก่อนไปหยิบผ้าเมย์ก่อนเดี๋ยว